กะเพรานะ ใส่ใบกะเพราคือว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วจบแล้ว รส นี่อันนี้คือแกงป่าเครื่องในไก่นะทุกคนวันนี้ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ ทำง่ายๆนะทุกคนลองไปทำดูอร่อยเผ็ด จัดจ้านรสจัด สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้ วันนี้จะทำเมนูแกงป่า แกงป่าเครื่องในไก่นะทุกคน แต่วันนี้ใช้วัตถุดิบเป็นเครื่องในไก่นะครับจริงๆแกงป่าหมูแกงป่าไก่แกงป่าปลาเห็ดโคนอะไรก็ได้นะแต่วันนี้มันใช้ใช้วัตถุดิบ เอแกงป่าเครื่องในไก่นะครับวันนี้นะไปดู เครื่องวัตถุดิบแกงป่ามีอะไรบ้างเครื่องเคียงมีอะไรบ้างแกงป่านี่ข้างๆวัตถุดิบจะเยอะหน่อยนะทุกคนเราไปดูกันมีอะไรบ้างด้านแรกอันดับแรกเราจะเตรียมเครื่องในไก่ไว้นะเราหั่นมาไว้เรียบร้อยประมาณนี้นะทุกคน เครื่องในไก่นะครับแต่วันนี้ผมใช้เป็นเครื่องในไก่นะจริงๆแล้ว แกงป่าหมูป่าก็ได้ปลาเห็ดโคนก็ได้ปลาอะไรก็ได้ครับแต่วันนี้ผมใช้เป็นเครื่องในไก่นะครับ มะเขือเปราะก็หั่นแช่เอาน้ำเอาไว้แบบนี้นะทุกคนลูกนึงก็หั่นประมาณสี่ชิ้นนะ ลูกนึงก็ผ่าสี่นะครับ ผ่าสี่ชิ้นนะครับทุกคน ถั่วฝักยาวนี่ก็หั่นเอาไว้เป็นข้อๆแบบนี้นะทุกคน พริกไทยอ่อนนี่ก็เราจะหั่นประมาณนี้นะทุกคน จะหั่นประมาณนี้นะ กระชายซอยนะกระชายซอยนั่นก็เตรียมมาไว้แบบนี้นะ อันนี้คือใบมะกรูดนะครับฉีดเอาไว้แบบนี้นะทุกคน พริกสดแดงนี่ก็หั่นเอาไว้แบบนี้นะใส่เพื่อให้มันมีสีสันนะทุกคน แล้วก็มะเขือพวงมะเขือพวงก็เราก็เด็ดคั่วเอาไว้เรียบร้อยนะครับ เตรียมที่จะลงกระทะนะเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายนี่ก็เราต้องเตรียมคือว่าใบกะเพรานะทุกคนแกงป่าเนี่ยจะขาดใบกะเพราไม่ได้เลยนะครับ ถ้าทางที่ดีเนี่ยถ้าหาใบกะเพราเนี่ยหาใบที่เล็กกับมันจะหอมกว่านะทุกคนพอดีได้ใบกะเพรานี่มาเนี่ยใบมันจะใหญ่ไม่ค่อยหอมนะครับ อันนี้ก็พริกแกงนะทุกคน อันนี้คือพริกแกงเผ็ดนะครับที่เตรียมเอาต้องเตรียมเอาไว้พริกแกงเผ็ด แล้วก็ ใส่พริกปั่นด้วยให้มันเผ็ดจิ๊บจับนะครับรสจัดนะทุกคนแกงป่านี่ต้องรสจัดนะครับ วัตถุดิบนี่ก็มีประมาณนี้นะทุกคนเครื่องเคียงแกงป่านะครับ มีประมาณนี้นะ เราจะตีพริกแกงก่อนนะทุกคนตี ตีพริกแกงให้แตกก่อนนะ น้ำเดือดแล้วก็เราก็จะใส่เครื่องในไก่ลงไปเลยนะทุกคน ไก่แล้วก็ใส่มะเขือเปราะ นะ ใบมะกรูด
Not here.
พริกไทยอ่อนนะ กระชายซอยนะ มะเขือพวง ถั่วฝักยาว พริกสดแดง น้ำน้อยก็เติมน้ำหน่อยนะทุกคนเติมน้ำหน่อย
อย่าพูดเลยล่ะ
เติมน้ำปลาก่อนนะทุกคนน้ำปลาเนี่ยขนาดนี้เลยนะเพราะว่าหม้อใหญ่นะทุกคน รสดีนะทุกคนรสดี ผมปรุงรสเนี่ยแล้วแต่ชอบนะผมใส่แค่นี้พอนะทุกคน แกงป่าเนี่ยเครื่องปรุงมีแค่นี้นะทุกคนน้ำปลารสดีชูรสแค่นี้นะแกงป่าเนี่ยเครื่อง เครื่องปรุงน้อยมากเลยนะทุกคน ชิมดูก่อนนะ ขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคนใส่ใบกะเพรานะ ใส่ใบกะเพราคือว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วจบแล้ว รสชาติพอ เออรสชาติได้แล้วเราปิดไฟเลยนะทุกคน แกงป่าเครื่องในไก่นะทุกคนดูหน้าตาดิโอ้โหสีสันน่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะ นี่อันนี้คือแกงป่าเครื่องในไก่นะทุกคนวันนี้ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ ทำง่ายๆนะทุกคนลองไปทำดูอร่อยเผ็ด จัดจ้านรสจัด ใครชอบกินรสจัดเนี่ยกินแกงป่าเนี่ยสุดยอดเลยนะทุกคน